ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง พี่สาวของคุณกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายที่หลอกคุณมาทั้งชีวิต ทำให้คุณเจ็บช้ำที่สุดในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ พี่สาวคุณ เลือกที่จะตัดคุณ แล้วก็ใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้ต่อไป เป็นคุณคุณจะทำยังไงคะ สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ คือเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ ออยมีแฟนคนนึง ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นคนที่เราหวังเลยว่าเขาจะเป็นคนที่เราใช้ชีวิตคู่ด้วย เป็นคนที่จะสร้างอนาคตด้วยกัน ด้วยความที่พี่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็ดูแลออยอย่างดีมาโดยตลอด คือเขาเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการลงทุน การวางแผนการเงินอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาเป็นนักลงทุนนักเล่นหุ้นด้วยค่ะ ก็เราก็คบกันมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนั้นยอมรับเลยว่ารู้สึกเลยว่าเขาเป็นผู้ชายที่เพอร์เฟกต์มากๆคนหนึ่ง เราก็คบกับเขาด้วยความรู้สึกดีๆมาตลอด จนเวลามันผ่านไปได้ปีหนึ่งอะค่ะ เขาก็ทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ หอบดอกกุหลาบสีขาวช่อโตเลย มาขอออยแต่งงาน คือตอนนั้นออยก็ตอบตกลงค่ะ แล้วก็วางแผนกับเขาว่าโอเค เดี๋ยวเราจะแต่งงานกันในอีกไม่นานนี้ แต่มันก็เกิดเหตุขัดข้องขึ้นตรงที่คุณพ่อออยอะค่ะ เสียชีวิตกระทันหัน ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อก็ทำพินัยกรรมไว้นะคะ เป็นมรดกไม่ว่าจะเป็นเงินสดบ้านที่ดิน รวมถึงเครื่องประดับต่างๆเนี้ยให้กับออยแล้วก็พี่สาวแบ่งกันคนละครึ่ง ตอนนั้นนะคะ ออยก็เลยนำเงินสดส่วนหนึ่ง ไปให้พี่เขาช่วยลงทุนทำธุรกิจให้ ซึ่งพี่เขาก็ช่วยออยได้มากนะคะ เงินก้อนแรกเนี่ยจาก ห้าแสน บาท เขาก็ มันผ่านไปแค่ไม่ถึงหกเดือนนะคะ ก็งอกเงยมาเป็น สิบสอง ล้าน ซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกเลยว่าตั้งแต่ที่เราเสียคุณพ่อไปอ่ะ เขาเป็นทุกๆอย่างให้เราเป็นมากกว่าแฟน คือบางครั้งไม่รู้ว่าอวยเขาเกินไปหรือเปล่านะ เรารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นเหมือนเป็นเทวดาค่ะ แล้วพอเวลามันผ่านไปใช่ไหมคะ ก็เขาก็เข้ามาแนะนำเราว่าตอนนี้มีธุรกิจใหม่ เป็นธุรกิจที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเรามากหลายเท่าตัวเลย แล้วมันเป็นการลงทุนโดยการนำเงินไปปล่อยกู้อะค่ะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะเขาก็ขอยืมเงินเราด้วย เขาบอกว่าขอยืมสามเดือน เราก็ตอบตกลงค่ะ แล้วก็ให้เขายืมเงินสดไปสิบล้านบาท แล้วพอเวลามันผ่านไปสามเดือนนะคะ เราก็เริ่มถาม เริ่มพูดง่ายๆก็คือเริ่มทวงแหละว่าเออเมื่อไหร่จะเห็นเห็นเงินตรงนี้ เขาก็เริ่มไม่พอใจ แล้วก็ทำเป็นโมโหเรา แล้วก็หาว่าเราเนี่ยไม่ไว้ใจเขา แล้วอยู่ดีๆอะค่ะ เขาก็ ขอเลิกกับออย คือตอนนั้นทุกอย่างมันงงไปหมดเลยว่าทำไมเราถึงต้องเลิกกัน แต่ที่ออยงงไปมากกว่านั้นก็คือเขาขาดการติดต่อทุกช่องทาง ออยไม่สามารถติดต่อเขาได้เลย คือชีวิตณตอนนั้นของออยคือออยรู้สึกว่ามันพังไปหมดแล้วค่ะ ผู้ชายคนนี้ ทำลายความหวัง ทำลายสิ่งดีๆที่เราคิดว่า มันจะไปได้ดีทำลายอนาคตที่สวยงามทำลาย ภาพครอบครัวที่เราวาดฝันไว้ คือ ตอนนั้น ออยรู้สึกไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เลย แต่ก็ได้แต่บอกตัวเองค่ะว่าเราต้องตั้งสตินะแล้วก็ เดินต่อไปให้ได้ ออยก็เลยตัดสินใจค่ะกลับไปอยู่บ้านที่เชียงใหม่ ซึ่งบ้านที่เชียงใหม่หลังนี้ค่ะเป็นบ้านที่คุณพ่อมอบให้เป็นมรดกให้กับออยแล้วก็พี่สาวอีกคนนึง แต่ด้วยความที่ตอนนั้นพี่สาวออยอะค่ะอยู่ที่อเมริกา ออยก็เลยต้องอยู่ที่เชียงใหม่คนเดียว มันเวลามันผ่านไปเรื่อยๆค่ะด้วยความที่เราเองก็ อกหักหนักมาช้ำใจหนักมาแล้วก็ผิดหวังมากๆที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง สองปีที่ออยอยู่คนเดียวมันก็ทรมานมากๆเหมือนกัน แล้วในระหว่างนี้ค่ะออยก็ยังได้ติดต่อพี่สาวเรื่อยๆนะคะตามประสาคนที่เป็นพี่น้องกัน จนมีอยู่วันนึงค่ะพี่ออยก็โทรมาแล้วก็บอกว่าให้ออยเนี่ยเตรียมตัดชุดเพราะว่าพี่สาวกำลังจะแต่งงาน คือตอนนั้นเราก็ตกใจนะเพราะว่า ด้วยความที่ยุคนั้นนะคะโซเชียลมีเดียมันยังไม่ได้แพร่หลายเหมือนในยุคนี้เนาะก็เลยทำให้ออยอ่ะไม่เคยเห็นหน้าของว่าที่เจ้าบ่าวพี่สาวคนนี้ไม่เคยรู้เลยว่าพี่สาวคบกับผู้ชายหน้าตาเป็นยังไงรู้จักกันได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่สาวออยก็บอกนะคะว่ารู้จักกับเขาได้เพราะว่าเรียนต่อที่สาขาเดียวกัน คือรู้จักกันได้ประมาณหนึ่งปีคบกันได้ประมาณปีนิดๆเงี้ยผู้ชายก็ทำเซอร์ไพรส์แล้วก็ขอแต่งงาน คือณตอนนั้นน่ะพี่ก็บอกย้ำมากว่าเขาเป็นคนเก่งมากเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นคนที่โปรไฟล์ดีมากๆค่ะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านการลงทุนการบริหารเงินอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราก็ดีใจแทนพี่สาวมากๆนะที่ เขาได้เจอคนที่โปรไฟล์ดีขนาดเนี้ยคู่ควรกับเขาขนาดเนี้ยเรายินดีกับเขามากๆค่ะ แล้วมันก็ผ่านมาประมาณสามเดือนพี่สาวออยก็บินกลับมาที่เมืองไทย อีกวันนึงอะค่ะเขาก็ต้องไปลองชุดเจ้าสาวเพื่อที่จะถ่ายพรีเวดดิ้ง วันนี้ก็เป็นวันที่ออยลุ้นมากๆเหมือนกันเพราะว่าออยไม่เคยเจอหน้าแฟนพี่สาวออยเลยออยก็อยากเจอมากๆแล้วออยก็พูดกับพี่สาวตลอดนะคะตอนที่ยังไม่เคยเจอออยก็บอกว่าขอดูรูปหน่อยเขาก็บอกว่าไม่เอารอเจอตัวจริงตอนนั้นเราก็คิดเอ๊ะแฟนต้องหล่อมากแน่เลยถึงแบบอยากให้เราเจอตัวจริงอะไรเงี้ย เราก็ ดูพี่สาวแต่งหน้าทำผมอยู่ในห้องแต่งตัวค่ะระหว่างนั้นก็มีผู้ชายคนนึง เขาเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวของพี่สาว ผู้ชายคนนี้คือดูเราไม่เห็นหน้าเขาเนาะเพราะเขาเดินมาถือดอกกุหลาบสีขาวช่อโตมาเลยค่ะมันช่อใหญ่มากจนบังหน้าเขาแต่เราก็รู้สึกว่าเออเขาดูหุ่นดูดีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ วินาทีที่เขายื่นดอกกุหลาบให้กับพี่สาวเรา เราก็เลยได้รู้ว่า ผู้ชายที่กำลังจะ แต่งงานกับพี่สาวเราอะค่ะ เขาก็คือ แฟนเก่าของเรา คนที่ทำให้ชีวิตเรามันพังไปเลยจากคนที่มีความสุขมากๆเนี้ย สามปีสองสามปีที่เราทุกข์ทรมานอยู่คนเดียว เขาอยู่ตรงเนี้ย คือณตอนที่เขาหันมาแล้วเขาเห็นออยอ่ะ เขาก็ผงะนะคะคงตกใจมากเหมือนกัน แล้วเขาก็ทำท่าเหมือนแบบอยากจะเดินออกไปจากห้องนั้นทันที แต่พี่สาวออยอ่ะก็คว้ามือเขาไว้แล้วก็แนะนำให้ออยรู้จักกับผู้ชายคนนี้อย่างเป็นทางการ พี่สาวออยเล่าว่าผู้ชายคนนี้ชื่ออ๋อง คือ วินาทีนั้น ในใจเรามันใจเต้นไปหมดค่ะมันรู้สึกว่า เฮ้ยฉันจะทำยังไงดี เรายอมให้งานแต่งงานเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาด ออยเล่าว่าผู้ชายคนนี้ ทำชั่วยังไงไว้บ้าง หลอกเงินออยไปยังไงบ้าง ครอบครัวออยเงินที่เป็นมรดกออยสูญเสียไปเท่าไหร่เงินธุรกิจที่ลงทุนไป มันหมดไปเท่าไหร่ออยสาธยายทุกอย่างให้เขาฟังอะค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พี่สาวออยนั่งยิ้มฟังออยพูดเหมือนเหมือนออยเป็นคนบ้า แล้วก็จับมือผู้ชายคนนี้ แน่นมากๆเหมือนแบบเขาไม่ยอมปล่อยผู้ชายคนนี้ไปเด็ดขาด คือตอนนั้นออยเสียใจนะคะ แล้วพี่สาวก็ยังพูดกับออยอีกว่า เขาไม่เชื่อว่าแฟนเขาจะทำแบบนี้เขาไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะเข้ามาหลอกเขา แล้ว เขาก็รักอ๋องมาก ไม่มีทางเด็ดขาดที่เขาจะยอมให้งานแต่งงานเนี้ย ถูกยกเลิก คือณตอนนั้นออยก็ไม่รู้ว่าออยจะทำยังไงค่ะ ด้วยความที่เราเองก็ไม่มีหลักฐานไม่มีรูปคู่ไม่มีอะไรที่ จะมายืนยันเพื่อบอกเขาว่าเรากับผู้ชายคนนี้ เคยรักกันเคยคบกัน เราทำได้แค่ ยอมรับ ในเมื่อพี่สาวเลือกที่จะไม่เชื่อ ออยก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะออยก็เลยปล่อยให้ทุกอย่างมัน ดำเนินผ่านไป จนถึงวันแต่งงานค่ะ ช่วงค่ำของวันแต่งงานนะคะ คือออยเป็นหนึ่งในทีมงานที่จะต้อง ช่วยจัดงานแต่งงานนี้ออยก็เดินไปตรงทางทางเดินหลังเวทีอะค่ะซึ่งทางเดินหลังเวทีเนี่ยมันก็จะเชื่อมกับทางที่จะเดินไปห้องน้ำเขาก็เดินออกมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำพอดีค่ะ มัน เป็นครั้งแรกที่เราเผชิญหน้ากันกับแฟนเก่าสองต่อสอง เป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกับเขาโดยที่ไม่มีใครเลย ตอนนั้น ออยก็บอกเขานะคะ ออยขอร้องเขา ขอร้องทุกๆอย่างเท่าที่ออยจะทำได้ออยขอร้องให้เขาหยุดทำแบบนี้ หยุดทำร้ายพี่สาวออยหยุดหลอกพี่สาวออยเหมือนกับที่เขาเคยหลอกออย แต่เขาก็ไม่ฟังค่ะเขาไม่สนใจแล้วเขาก็ทำเหมือนแบบเหมือนเราเป็นคนบ้าเหมือนเราพูดอยู่คนเดียวแบบคุณพูดเรื่องอะไรจังหวะที่เขากำลังจะเดินไปอะค่ะ ออยเองก็ รู้สึกว่า นี่คงเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสทำทุกอย่างได้แล้วอะ ออยก็เลยพูดกับเขาไปว่า ภูมิใจมากไหมที่มีอาชีพเป็นแมงดาที่คอยเกาะผู้หญิงกินไปทั่ว คำพูดออยอะค่ะมันทำให้เขาเปิดเผยตัวตนออกมาแล้วเขาก็เดินกลับมายืนตรงหน้าออยแล้วก็ด่ากราดใส่หน้าออยว่าออยมันโง่เราให้เขาเองเขาไม่เคยขอเราพี่สาวเราก็เหมือนกัน วันหนึ่ง เขาก็จะสูบให้หมดตัว คือณตอนนั้นที่ออยได้ยินนะคะ ออยรู้สึกว่า ออยดีใจนะ ออยไม่ได้ยินคนเดียวค่ะ ก่อนหน้านั้นออยได้กดโทรหาพี่สาว เพราะออยอยากให้พี่สาวออยได้ยิน ได้ยินคำสารภาพบาปจากผู้ชายชั่วๆคนนี้ ว่าเขาทำอะไรไปบ้าง ออยหวังว่า พี่จะคิดได้ว่าเจ้าบ่าวที่แสนดีของเขาอะ ที่แท้ก็แค่แมงดาแต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย เพราะว่าทันทีที่พี่สาวออยรู้ว่า รู้ความจริงทุกอย่างอะค่ะ เขากลับไม่โกรธผู้ชายคนนี้ แล้วก็กลายเป็นว่าเขาโกรธเรา ที่เราพยายามทำลายความรักความสัมพันธ์ของเขาทำลายงานแต่งงานที่สวยหรูของเขา จังหวะนั้นนะคะก็เป็นจังหวะที่พี่สาวออยเดินมาหาที่ทางเดินหลังเวที เขาเดินเข้ามาพร้อมกับ ตบหน้าออยณตอนนั้น ออยรู้สึก ชาไปหมดเลยค่ะเขาพูดว่า ถึงอ๋องจะเคยเป็นผัวออยแต่ณตอนเนี้ยอ๋องเป็นผัวเขา แล้วเขาก็จะไม่มีวันที่จะยกเลิกงานแต่งงานนี้ไม่มีวันที่เขาจะเลิกกับผู้ชายคนนี้เพราะเราเด็ดขาด ตอนนั้น ใจมันเหมือนตกไปอยู่ที่ตาตุ่มอะค่ะ มันรู้สึกเหมือน สามสิบกว่าปีที่โตมาด้วยกันมัน มันไม่มีความหมายเลย แล้วสิ่งที่มันแย่มากๆที่สุดก็คือ พี่สาวออย เรียกให้รอปภ.ค่ะ มาลากตัวออยออกไปจากงาน ออยก็เลยคิดว่า มันคงจบแล้วจริงๆมันคง ช่วยอะไรกันไม่ได้แล้วจริงๆ แต่เรื่องนี้ค่ะก็ทำให้ออยรู้ว่า เราไม่สามารถบังคับใจใครได้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นสายเลือดเดียวกับเรา เป็นพี่น้องที่คลานตามกันมา เป็นคนที่อยู่ด้วยกันตอนที่เราทุกข์ยากเป็นคนที่พูดปัญหาทุกๆอย่างให้กันฟัง วันหนึ่งเขาก็อาจจะรักคนอื่นมากกว่าพี่น้องของเขาก็ได้ค่ะ